สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้จะมาสอนวิธีการทำภารกิจ Objective เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะเหลือเวลาในการทำภารกิจอยู่ หก วันด้วยกันนะครับคลิปนี้ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ โอเคครับไปกดไปดูภารกิจนะครับว่ามีภารกิจอะไรบ้างนะครับถ้าใครเคยทำ ทั้งสองสัปดาห์มาแล้วก็จะทำเป็นแล้วก็ ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยทำก็มาดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่เราจะเก็บทองสองร้อยห้าสิบทองนะครับไปดูภารกิจแรกครับก็คือเอ่อ Emerge Victorious in Tour Event ตรงนี้ก็คือให้เราเล่นให้ชนะในโหมด Tour Event นะครับถ้าใครเคยทำภารกิจทั้งสองสัปดาห์มาแล้วก็ ชนะแค่อีกสามแมตช์ก็จะจบภารกิจแล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยทำภารกิจเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือชนะให้ครบเก้าแมตช์ถึงจะจบภารกิจตรงนี้นะครับโอเค สัปดาห์นี้ให้มาเล่นในโหมดนี้นะครับก็คือให้พวกเรามากดที่แมตช์ตรงนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่อีเวนต์ตรงนี้ครับกดเข้าไป แล้วก็ให้พวกเรามาเล่นในโหมดนี้นะครับโหมด Tour Event European Cup ตรงนี้ครับกดเข้าไปครับเนี่ย วิธีการผมก็ได้แนะนำทั้งทั้งแบบสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองผมก็แนะนำไปแล้วนะครับก็คือไปตั้ง Match Setting ตรงนี้เป็นบอท Beginner ครับแล้วก็แนะนำให้เล่น A นะครับแล้วก็ เมื่อยิงหนึ่งประตูแล้วนำนักเตะที่ครองบอล ทางฝั่งเรานะครับไปมุมธงแล้วก็ถ่วงเวลาให้หมดเวลาอันนี้ก็ ชนะแบบง่ายได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่ ทำภารกิจก็ทำให้ครบชนะให้ครบเก้าแมตช์แต่ถ้าใครเคยทำแล้วก็ชนะอีกสามแมตช์ก็จะจบภารกิจนะครับ ไปดูภารกิจต่อไปนะครับภารกิจที่สองนะครับก็คือ Score Goal in Dream Event Match ตรงนี้ให้พวกเราไปยิงประตูในโหมด Dream Event นะครับเอ๊ะถ้าใครยังไม่เคยทำภารกิจเลยก็ยิงให้ครบเก้าประตูครับแต่ถ้าใครเคยทำมาแล้วทั้งสองสัปดาห์ก็ยิงเพิ่มอีกสามประตูนะครับสัปดาห์นี้มาเล่นในโหมดนี้นะครับก็คือกดไปที่แมตช์ครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่อีเวนต์ตรงนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้มาเล่นตรงนี้นะครับ สัปดาห์นี้มาเล่นในทีมอีเวนต์ยูโรเปียนคัพตรงนี้ครับ รูปสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับเอตรงนี้ครับ เอแล้วก็เลือกอาจจะว่าผมเลือกสโมสรนี้ก็แล้วกัน อ่าให้มายิงในโหมดนี้นะครับ ให้ครบทั้ง เก้า ประตู หรือถ้าใครเคยทำภารกิจมาแล้วก็ยิงอีก สาม ประตูก็จะจบ ภารกิจย่อยแล้วนะครับ โอเค ไปดูภารกิจต่อไปนะครับ ภารกิจที่ สาม นะครับ โอเค กดเข้าไปครับ ภารกิจสามครับง่ายๆก็เหมือนเดิมนะครับ นี่กดเข้าไปครับ Score Goal in Challenge Event Match ตรงนี้ก็คือให้พวกเราไปยิงประตูนะครับ ให้ครบ เก้าประตู หรือถ้าใครเคยทำสองสัปดาห์มาแล้วก็ยิงเพิ่มอีก สาม ประตูในโหมด Challenge Event Legend นะครับ โอเค ให้มาเล่นในโหมดนี้นะครับ กดไปที่แมตช์ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Event ครับกดเข้าไป แล้วก็ไปที่ Challenge Event ตรงนี้นะครับ Legend ครับ เอโอเคนะครับ ให้พวกเรามายิงประตูเพิ่มอีก สาม ประตู แต่ถ้าใครไม่เคยทำภารกิจเลยก็ยิงให้ครบ เก้า ประตูนะครับ ก็จะได้ของรางวัลครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็หลักๆก็จะแจกเหรียญ จี พี แล้วก็การ์ด up level นะครับ เมื่อทำภารกิจเสร็จทุกอย่างแล้วเห็นไหมครับ เราก็จะได้การ์ด up level เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ทำภารกิจ ครบนะครับ ก็แนะนำนะครับ เหลืออีก หก วันนะครับ ทอง สองร้อยห้าสิบ ทองเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำภารกิจก็ตามนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ